อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเค้าก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเค้าก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเค้าก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเค้าก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ะรักเค้าก่อน รักที่เธอให้เค้าคงเป็นรักแท้แน่นอน แต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน ค่อยโทรมา ผมเขียน message หาทุกๆคนให้ช่วยผมที ความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบนี้ แค่ความคิดถึงที่มันไปไม่ถึงมันติดอยู่เนี่ย และจะให้บอกเธอไปมันก็ติดที่เค้าคงไปไม่ถึงสักที และจะให้ทำไงอะ ทำไงอะ I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเค้ามันปวดยังไงก็ไม่รู้ I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา Even จะตื่นมาหรือหลับตา อ่า yeah เน่เน่ อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเค้าก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเค้าก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเค้าก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเค้าก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ะรักเค้าก่อน รักที่เธอให้เค้าคงเป็นรักแท้แน่นอน และถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน ค่อยโทรมา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม ค่ำคืนอันยาวนานที่ผมต้องเผชิญกับมัน ถ้าคุณน่ะว่างอยู่ขอแค่มีคุณมาอยู่ด้วยกัน Even just a call โทรมาหาเมื่อตอนคุณเหงา ตอนคุณน่ะไม่มีเขา ผมให้คุณตลอดทั้งวันนะ โอเค ผมเองก็รู้ว่ามันไม่ดีที่คุณแอบมาเจอกันบ่อยๆ ถ้าเขาคงจะไม่รู้ ถ้ารู้ผมคงจะโดนต่อย ไม่เป็นไร Don't worry ไปอยู่กับเขาให้เต็มที่ เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้ ไม่หนีไปไหนหรอก baby อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเค้าก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเค้าก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเค้าก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเค้าก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ะรักเค้าก่อน รักที่เธอให้เค้าคงเป็นรักแท้แน่นอน และถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอน ค่อยโทรมา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม